สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับมาตามต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวสามัคคี สามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับสำหรับส่วนเมื่อวานนี้ก็ถือว่าหลุดไปนะครับนี่เนาะ ครับ ครับเมื่อวานนี้ก็ถือว่าหลุดเนาะผมก็ต้องกลับขอโทษขออภัยสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับแนวทางลาวสามัคคีสามัคคี VIP นะครับส่วนลาว VIP ก็น่าจะเข้าวิ่งรูดเนาะนะครับ ครับก็ไม่เสียเวลาก็มาตามกันเลยเนาะเดี๋ยวจะหมดเวลาก่อนนะครับ มา ดูแนวทางวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับช่วงนี้ผมลงแนวทางช้าเพราะผมติดงานอยู่นะครับ ก็ต้องกราบขอโทษสมาชิกด้วยนะครับ ครับเรามาดูลาวสามัคคีนะครับ ลาวสามัคคีครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับการวิเคราะห์ตัวเลขตัวเลขที่นำมาลงให้ก็ เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชม ที่ <coughs> เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาตามแนวทางวันที่ สิบเอ็ด นะครับลาวสามัคคีแล้วก็ สามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP เนาะ นะครับ ก็สามแนวทางก็มาลุ้นกันต่อนะครับสำหรับแนวทางในวันนี้นะครับ ส่วนท่านใดที่ เขาว่าอะไรเนาะ ส่วนท่านใดที่เก็บจากงวดที่แล้วเนาะนะครับถ้าท่านไม่ไหวก็ผ่านก่อนก็ได้เนาะนะครับลองตามดูแนวทางก่อน นะครับ ช่วงนี้แนวทางของผม รู้สึกว่ามันจะหลบ เลขเด่นจะหลบทุกรอบเลยนะครับไม่ไม่หลบ ไปไกลด้วยนะหลบเบียดนะครับ ครับมาดูลาวสามัคคีนะครับวันนี้นะครับเลขเด่น ผมให้ที่ สี่กับหก เลขสี่กับเลขหก เน้นในที่เลขสี่นะครับส่วนตัวประกบศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง ครับก็จะไปสาม สามชุดเนาะ ก็จะเป็นสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง แล้วก็สี่สองนะครับวันนี้ผมขอกันชุดหนึ่งแล้วกันเนาะ ตัวกันผมกันที่สี่เก้า ส่วนสามตัวนะครับสามตัวจับให้สองชุดนะครับจะเป็น เจ็ด สี่เก้า แล้วก็ เจ็ดสี่สอง กับสำหรับแนวทางสามตัว ตัวที่ผมเน้นให้ เน้นในชุดนี้เลยเนาะกับเน้นในวันนี้ผมลองเล่น เน้นตัวกันบ้าง ก็เน้นในสองชุดนะครับก็จะเป็นสี่สองกับสี่เก้าเนาะ ตัวกัน ครับ กันในที่สี่เก้านะครับ แต่ใจชอบวันนี้ผมชอบสี่เก้า ต่อที่ เลขเด่นนะครับ สาม คี VIP นะครับวันนี้ชุดวินเอเลขเด่นนะครับได้ ได้สี่กับห้า สี่กับห้า ก็ขอจับ ตัวเดียวกันเลยนะครับตัวประกบ ศูนย์ หนึ่ง สอง ก็ยังเน้นในที่เลขสี่นะครับก็ตัวเดียวกันนะแต่ผมผมจะจับแตกต่างกันไปเนาะนะครับก็จะเป็น สี่ สอง ห้า สอง สี่ ห้า นะครับจุดกัน กันที่สี่ หก ส่วนสามตัวนะครับจับไปที่ หก สี่ สอง แล้วก็ ห้า สี่ สอง มันจะมาตัวเดียวกันเลยสี่ สอง ถ้าเป็นสี่ สองถ้าเป็นตัวเดียวกันก็ระวังนะครับระวังกันไว้ด้วยเนาะนะครับระวังตัวแทนมา สองตัวแทนก็คือเลขห้าถ้าเลขห้ามาก็คือเลขเด่นมาด้วยกันนะครับ เลขเด่นมาด้วยกันสี่ สี่ สี่ หก ห้า หก สี่ หก สี่ ห้านะครับ เลขเด่นสองแนวทางนะครับทั้งสามัคคีและสามัคคี VIP นะครับ จุดนี้กันที่ก็เน้นให้ไปเลยเนาะนะครับมันจะขีดมันมองยาก สี่ หก กับสี่ สองเหมือนกัน อันนี้สี่ สองนะ นะครับสี่ สองกับสี่ หกอันนี้สี่ เก้ากับสี่ สองนะครับ ส่วนชุดที่ผมชอบที่สุดก็เป็นชุดนี้นะครับ หก สี่ สอง ไปกันต่อที่ ลาว VIP นะครับเลขเด่นผมให้ที่ เก้ากับศูนย์ กับเก้ากับศูนย์เน้นที่เลขศูนย์นะครับส่วนตัวประกบ หนึ่ง สอง สาม กลับไปที่เลขศูนย์ก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง แล้วก็ศูนย์ สาม ครับส่วนสามตัว ชุดกันขอไปครับ ชุดกันนะครับผมกันในที่เลขแปดก็คือศูนย์ แปด เพราะว่าแนวทางได้เก้ากับศูนย์ลดหนึ่งแต้มนะครับระวังเลขแปด นะครับแนวทางของผมแต่แต่ว่าได้หกกับศูนย์บวกเพิ่มนะครับไล่จากหนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์มาบวกเพิ่มหนึ่งแต้มถ้าติดเลขแบบนี้นะครับ ก็เป็นเลขแปดเนาะนะครับกันที่แปด ศูนย์ครับ ส่วนสามตัวผมจับให้ที่ เก้า ศูนย์ สอง แล้วก็ เก้า ศูนย์ แปด ครับก็ จุดนี้เนาะนะครับศูนย์ สอง ก็เน้นในสองชุดนะครับก็จะเป็นศูนย์ สองกับศูนย์ แปด ใครชอบเลขเก้าก็จับที่เลขเก้าเนาะจะเป็นเก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สามตัวนี้ก็เหมือนกันชอบห้าก็ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง นะครับตัวประกบคล้ายๆกันหมดเลยนะครับก็มีศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับทั้งหมดเลยทั้งทุกแนวทางเลย ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบสอง นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอให้โชคดีทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ